ตอนนี้นะคะเราก็จะพามาที่ร้านร่านลับๆร้านนี้ร่านเนี่ย ภาษาโคราชจะหมายถึงร้าน ร้านนี้อยู่ที่ตำบลตะแบกบานนะคะอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เปิดเวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ บริการอาหารและเครื่องดื่มทั่วไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าค่ะ เดินตรงเข้ามานะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะมีจุดให้ลูกค้าถ่ายรูปกับป้ายร้านนะคะ ร้านลับๆค่ะ ที่เห็นนี้เราก็จะเห็นลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่มาถ่ายรูปกัน ที่เราไปตอนนี้อยู่ประมาณ 5 โมงค่ะ ร้านเปิด 4 โมงเย็นนะคะ ก็จะมีลูกค้ามาแล้วบางท่านเท่านั้น แต่ส่วนมากจะมาก็คือประมาณสัก 6 โมงทุ่มหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นมันจะมีดนตรีสดด้วย นี่ค่ะบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นซุ้ม แล้วก็จะมีกองฟางนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ตามเข้ามาเลยค่ะ ก่อนเข้าไปในร้านนะคะ เราก็จะมีจุดคัดกรองค่ะ จะมีเครื่องตรวจอุณหภูมิ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ให้ลูกค้านะคะ มาตรการโควิด-19 นี่ค่ะ บรรยากาศในร้าน ด้านข้างนะคะก็จะเป็นป่ามันสำปะหลังค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ บรรยากาศในร้านนะคะ ตอนนี้ก็มามีลูกค้ามาแล้ว1โต๊ะ ด้านนี้จะเป็นเวทีค่ะ จะมีนักร้องนะคะ มีดนตรีสด น่าจะอยู่ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะ ลูกค้าถึงจะมาแน่นแล้วก็มีดนตรีให้ฟัง การตกแต่งร้านนะคะ เป็นร้านที่ไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าบรรยากาศก็ใช้ได้เลย นี่ค่ะ การตกแต่งร้านของเขา ส่วนอาหารนะคะ ของที่ร้านร่านถือว่าโอเคค่ะ ใช้ได้ อร่อยค่ะ ป้ายในร้านนะคะ สุขใดเล่าจะเท่ากันร่าน ฝากกดติดตามเที่ยวบางวันด้วยนะคะ